เหตุการณ์สุดท้ายของหนุ่มกรรชัยที่เป็นอันตรายผ่าตัดรอบสองอาจจะต้องทำ เหตุการณ์สุดท้ายของหนุ่มกรรชัยที่เป็นอันตรายได้เกิดขึ้นเมื่อล่าสุดทำให้เขาต้องผ่าตัดรอบสองตามที่เขาเผยออกมาในโพสต์ล่าสุดของเขาบางคนจะคิดว่าอาจเป็นเรื่องเล็กๆแต่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากในการรักษาการเป็นโรคของเขา ก่อนที่เขาจะต้องผ่าตัดรอบสองหนุ่มกรรชัยได้มีอาการป่วยตั้งแต่วันจันทร์ก่อนมีไข้และปวดท้องอย่างรุนแรงทำให้เขาต้องหยุดงานไป3วันจนกระทั่งเข้าสู่วันพฤหัสบดีที่ 30 เมื่อมีอาการปวดท้องบริเวณใต้ลิ้นปี่อย่างรุนแรงทำให้เขาต้องไปที่โรงพยาบาลแห่งแรก ที่โรงพยาบาลทางคุณหมอได้ตรวจเลือดและพบว่ามีค่าตับสูงและมีค่าสารเหลืองในเลือดเพิ่มขึ้นทำให้คุณหมอสงสัยว่าอาจเป็นเรื่องของนิ่วในท่อน้ำดีจึงให้เขานอนโรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบต่อ แต่หนุ่มกรรชัยไม่ได้นอนเพราะอาการปวดท้องยังคงเหลืออยู่จึงได้นำเอาเอกสารการตรวจที่ได้มาส่งให้คุณหมอที่ดูแลเขาดูซ้ำและได้รับคำแนะนำจากอาจารย์หมอว่าควรรีบกลับไปแอดมิทที่โรงพยาบาลโดยด่วน เมื่อไปถึงโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มีการเช็คเลือดซ้ำและพบว่าค่าตับ L AST Alternate GGT ที่ตรวจไปตอน 5 โมงเย็นพุ่งสูงกว่าเดิมจากระดับ100กว่าเป็น 900 กว่าเกือบพันปกติห้ามเกิน 50 และยังมีค่าสารเหลืองในเลือดเพิ่มขึ้นทำให้คุณหมอแจ้งว่าอาการดังกล่าวเข้ากับภาวะการติดเชื้อในกระแสเลือดจากท่อน้ำดีอักเสบติดเชื้อ acute cholangitis ซึ่งเกิดจากนิ่วในถุงน้ำดีหลุดลงมาอุดตันท่อน้ำดี เพื่อรีบแก้ไขปัญหาคุณหมอได้ให้รีบทำหัตถการด่วนเพื่อเอานิ่วออก ERCP with stone removal โดยวางยาให้หลับใช้กล้องและเครื่องมือใส่ผ่านช่องคอลงไปและผ่าเข้าไปบริเวณรูเปิดท่อน้ำดีพบว่ามีนิ่วค้างอยู่ตามคาดและน้ำดีจากสีเหลืองทองทั่วไปได้กลายเป็นสีดำทำให้คุณหมอต้องล้างท่อน้ำดีพร้อมให้ยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดดำเพื่อควบคุมการติดเชื้อลุกลาม หลังจากนี้คุณหมอแนะนำให้รับการผ่าตัดถุงน้ำดีออกเพื่อป้องกันการเกิดนิ่วและการอักเสบติดเชื้อซ้ำในอนาคตทางคุณหมอได้อธิบายเพิ่มเติมว่าผู้ป่วยบางรายอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนคือ ตับอ่อนอักเสบซึ่งเกิดได้เนื่องจากรูเปิดของท่อน้ำดีและท่อตับอ่อนมาเปิดรวมกันบริเวณลำไส้เล็กส่วนต้น ภาวะตับอ่อนอักเสบมักมีอาการปวดท้องบริเวณลิ้นปี่หรือชายโครงขวาและอาการปวดร้าวไปด้านหลังจะตรวจพบระดับเอนไซม์ของตับอ่อนสูงกว่าปกติ หนุ่มกรรชัยต้องขอบคุณสำหรับความห่วงใยของทุกคนและขอโทษสำหรับความผิดหวังของบางคนที่เกลียดชังและคอยสาปแช่งเขาซึ่งเขาก็รอดมาได้แล้ว ตอนนี้คุณหมอยังต้องให้ยาฆ่าเชื้ออยู่ตลอดและให้พักฟื้นเพื่อรอประเมินอาการต่อไปอาจจะต้องผ่าตัดรอบสองสำหรับถุงน้ำดี เขายังเตือนว่าถ้ามีอาการแบบผมอย่านิ่งนอนใจรีบไปหาหมอนะครับ ทำให้เรารู้ว่าอาการที่เหมือนกันอาจเป็นเรื่องที่สำคัญและต้องรีบไปตรวจรักษาเพื่อป้องกันอาจเกิดผลร้าย เมื่อได้รับความเป็นอันตรายและต้องผ่าตัดรอบสองหนุ่มกรรชัยยังคงเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าความเป็นมนุษย์นั้นมีความเปลี่ยนแปลงและอันตรายได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เรารู้สึกว่าความรักและการดูแลของคนรอบข้างเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการรักษาการเป็นโรคและการเตือนเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง คุณคิดว่าควรทำอย่างไรเพื่อป้องกันอาการเหมือนกันมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของหนุ่มกรรชัยมาถามและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลย